เก็บไว้เป็นความลับเลยนะ ไม่ได้บอกใครแทบไม่ได้บอกใคร มีแค่เพื่อนผมรู้เท่านั้นคนนี้อ่ะไปดูกันเลย แล้วพอจะช่อง Y-P VLOG นะ วันนี้พบกับผมนะ ใน Vlog วันนี้ก็เป็นรายการ Y-P VLOG ช่วงเวลาว่างนะ ว่างก็ทำวันนี้ผมทำอะไรนะวันนี้จะมา วิ่งคลิปกันลงนะ <laughs> แล้วก็ ขี้เกียจ cast เกมนะ นี่ก็โทรศัพท์ก็มีปัญหาเลยผมไม่ได้ cast หน่อยนะแต่คลิปเก่าๆนี่คือเป็นแบบผมดองไว้นะที่เป็นแบบพวกเปิดกล่องซื้อไว้นานแล้วทำไว้นานแล้วตัดเสร็จเป็นรอยนานทิ้งไว้ เพื่อแบบเรียนออนไลน์พวกเนี้ย เพื่อแบบเวลาว่างเวลาไม่ค่อยว่างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ตอนนี้ก็ย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้แบบคิดถึง YouTube นะแล้วก็มาทำสักหน่อยอ่ะ ไปวันนี้ก็จะมา รีวิวของนะครับ นะอ่ะไปดูกันเลย เริ่มแรกครับนี่ตอน เด็กน้อยเด็กน้อยตอนเด็กน้อยครับเด็กน้อย เป็นไงน่ารักป่ะ โคตรต่ำไปเลย นี่เป็นครูประจำชั้นผมอันนี้เป็นผอ.โรงเรียนเก่านะ ผมจบจากโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงชมชาอุทิศนะอยู่ที่ กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะ ก็อันนี้ก็ กี่ปีวะ เถอะ 7-8 ปีมั้งไม่ใช่ใช่ประมาณ 7-8 ปีเพราะอนุบาล 7-8 ปีแล้วเพราะตอนนี้ผม15แล้วประมาณเท่าไหร่วะ 7-8 ปีอ่ะไม่รู้ช่างไปเถอะนะลืมละ ไม่รู้ผมจบตอนไหนปีไหนไม่รู้ แต่แบบเด็กมากเลยนะโอ้โห ตอนนั้นครูบอกว่า ให้เราเยอะๆแล้วมองกล้องไงก็มองกล้องโอ้หน้าโคตร <laughs> นี่จะทำอะไรแบบนั้นอันนี้ก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะเป็นวัน เราถวายพระเพลิงนะผมว่าไป วางดอกไม้จันทร์นะเขาก็ได้แถมพวกนี้มาผมเลยมาติดนะเป็นโปสเตอร์สำหรับทำงานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ที่แบบตลอดการทำงานนี้ครับดู ติดไว้ นะ แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงอันนี้ก็เป็นแบบ พิธีเนี่ยผมไปแบบสถานที่จริงเลยนะครับผมเคยไปถ่ายมาแล้วแต่มันไม่ได้มันประมาณป.5 มั้งป.6 ป.5 ตอนนี้ผมอยู่ม.3 แล้วมันนานมากหลายปี 4-5 ปีแล้วอ่ะ คือแบบนานมากเลยตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำ YouTube แล้วไม่ได้สนใจ YouTube เลย แค่ เคยถ่ายคลิปไว้นะแต่มันเป็นนาฬิกาฟุตบอลแต่ มันเลยแบบเอาไฟล์ไม่ได้นะ ใช่ นี่ครับเป็นรูปหน่วยที่9รักท่านมาก พระสุทิศยังใจ 2018 นะโคตรเก่าเลยพี่ 2021 แล้ว 3 ปีที่แล้วนะเป็นปฏิทินนะก็ต่ออันนี้ครับ ขอบคุณที่ไม่สูบบุหรี่นะที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะบ้านผม ในบ้านห้ามสูบนะอันนี้ก็จะเปิดเผยเลย เดี๋ยวนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนข้างล่างเก็บไปก่อน อ่ะมาดูนี่ เอารูปตอนเด็กก่อนแล้วกันอ่ะ นี่ เปิดแฟลชสักหน่อยนะ นี่ตอนเด็กผมนี่ อ่ะอะไรวะ แล้วปริญญาน้อย หน้าตอนโตไม่น่าโต <laughs> อันนี้คือเพื่อนๆผมนะ ใส่กรอบไว้อย่างดีนะเพื่อนแบบ ครั้งหนึ่งชีวิตก็มีเพื่อนดีๆนี่หมดเลยนะ แบบเซตแบบ เลขที่1ถึง5นะ อยู่เลขที่5นะมาก่อนเลขที่5ที่6เนี่ย ตรงนี้ตอน ผมหยุดผมตอนม.1 ถึงป.6 ผมก็เรียนโรงเรียนเก่านะ มีคนที่1อ่ะ มันอยู่คนที่2ย้ายคนที่3มันย้ายไปแล้วก็ย้ายกลับมา <laughs> ไม่รู้เลยของมันนะ คนนี้ชื่อลูกชิ้นนะคนแรกคนที่2ชื่ออะไรวะจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยถ้าเพื่อน นายจำเราได้นะก็บอกชื่อเราด้วยลืม เดี๋ยวนะมาไอ้นี่ชื่อไอ้คนที่3ชื่อไก่ไก่นะ ไอ้คนที่4ชื่ออะไรไม่รู้แต่ผมแบบสนิทมันมากนี่ค่อนข้างสนิทเลย ครับผมอันนี้คนที่5นะผมคนที่5โอเคแล้วข้างหลังมันชื่อแขกนะผมก็มันก็อยู่โรงเรียนแต่ไอคนที่2กับคนที่4นี่มันย้ายไปนะ เสียดายเพื่อนไป คิดถึงว่ะ ทำไมเราต้องจากกันด้วยทำไมโลกนี้มันต้องมีอะไรจากกันไป แต่ทำรูปนะอันนี้ผมก็ ตอนป.3 ป.4 มันเขาให้ถ่ายรูปไปเนี่ย15 บาทเลยนะแผ่นหนึ่งเนี่ย ใส่กรอบเล่นนะ <laughs> มันเหลือ นี่ก็เป็นตอนปริญญานะ นี่ ถ่ายรูปโอ้โห หรือตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ ไหนวะใช่ปะอันนี้นี่คนนี้ คนตรงกลางนี่ นี่ครับ โอ้ภาพกล้องไม่โฟกัสเลยโอเคคนเนี้ย คนที่สองอ่ะเห็นไหมโอเค ก็จะเป็นผอ.แล้วก็เป็นรองผอ.นะก็มีครูประจำชั้นผมคนนี้ เราจำเพื่อนได้ไม่หมดแล้วนะตอนนี้ ประมาณ 20-30 คนเนี่ยมั้งนี่ห้องเนี่ย ไม่ได้ห้องใหญ่มากห้องเล็กๆผ่านอะไรมาด้วยกันหมดอ่ะนี่ตอนจะกลับบ้านเขาให้ถ่าย นี่หน้าโคตรเอ๋อนะ นี่ โอเคกล้องโฟกัสหน่อยกล้อง ไม่โฟกัสเลย โอ้กล้องไม่โฟกัสอะคนเนี่ย โอเคกล้องไม่โฟกัสช่างมัน กล้องไม่รักดีอะ เอาบ้านหน้าผมอย่าง ถ่ายเขาถ่ายด้านหน้าไม่มองอะไรกัน ตอนเด็กก็ยังไปถือสาใช่ไหม หลายคลิปก่อนอันนี้ยังไม่ได้จบนะนี่ยังไม่จบตอนนี้ถ่ายตอน เก็บรูประลึกไว้ ผมก็เป็น ใส่สร้อยอะไรได้ผมก็ใส่ไปเลยนี่ผมใส่สร้อยเห็นไหม เดียวไปแตกต่างเงี้ยผู้หญิงใส่นี่ จำเพื่อนได้ไม่ทุกคนแล้วเนี่ยกลับมาคิดถึงมากเลย บางคนก็ยัง ทุกคนในเนี้ยคือ จะบอกว่าไม่ได้ติดต่อแล้ว แต่ก็ยังจำได้นะบางคนจำได้ก็ยังเรียนอยู่ตอนป.1 ป.6 ก็ยังทักกันอยู่ ไม่ได้ทักกันมากเพราะอยู่คนละห้องนะ แต่ก็มี คนหนึ่งชื่อเต้คนตะ เต้นะ มันก็อยู่ห้องผมแหละอยู่แบบตั้งแต่อนุบาลนอกเกณฑ์อะ จะ เคยเอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนไหนวะ หาไม่เจอ นี่ข้างๆผมเห็นไหม นี่ข้างผม ก็ไม่โฟกัสอีกนี่คนเนี้ย ด้านขวามือนะถัดจากผมไปนะนี่ชื่อเต้นะ คือจะเล่าวีรกรรมมันคือ ตอนอนุบาลผมนั่งเล่นอยู่ผมก็ เล่นไปเล่นมาทะเลาะกันมันเอาดินสอจิ้มตาผมตาเกือบบอดจริงไม่ตายนะดีตาไม่บอดแล้ว แต่ที่ผมไม่ได้แทบไม่ได้บอกใครนะมีแค่เพื่อนผมรู้จริงเพื่อนสนิทรู้จริงนะ แค่ม.1 มันก็ไม่เคยจะบอกเลยนะ เกือบตาบอดด้านขวานะแต่ตามันจะเป็นดำๆหน่อยเพราะมันติดคาร์บอนนะ <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันน่าจะ ตอนแรกก็เลือดไหลเลยนะครูก็แบบเรียกแม่ผมมาแล้วก็ไป พากลับบ้านไปลงคลินิกอะไรพวกเนี้ย มันก็โดนตีอย่างหนักเลยอะมันร้องไห้ไปเลย ผมก็สงสารมันเหมือนกันนะ สงสารตัวเองมากกว่าว่ะ โง่อย่างว่า นี่ก็เป็นรูปข้างบนที่รูปใหญ่อันนี้เป็นรูปเล็ก ไม่เห็นมากดำมืดอะ มืดไปเลย โอเคนะอันนี้ก็เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวนะนี่คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเรามาโกรธปะ ไม่รู้ต้องขอใครนะถ้าผมไม่รู้อะไรนะ อย่าว่าผมนะ ไปที่3รูปเรียวนี่ ตอนนั้นผมไปเข้านิทรรศการเขาก็แจกรูปตรงนี้มา เขามากแล้วข้างหลังมันจะเขียนอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมเปิดไม่ได้นะเกลียดเปิด แล้วก็นี่รายการที่10นะครับแล้วก็ประทีปนะครับ นี่ มีหลวงรัชกาลที่9นะตอนหนุ่มแล้วก็ตอนทำทรงทำงานแล้วก็มีเหงื่อหยดนะครับ เป็นพระรูปที่ภาคภูมิใจมากผม มีกำลังทำงาน ทำทุกวันนะทำ YouTube ถึงไม่มีคนจะดู ผมก็ถัดดูผมเอง เก็บความทรงจำไว้นะผมจะเก็บความทรงจำไว้เพราะว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะทำหายหรืออะไรรูปพวกนี้อาจจะทำหาย หรือแบบ คือทำแตกทำขาดอะไรพวกนี้ก็จะเก็บคลิปนี้ดูเพราะว่า คลิปช่องผมจะไม่ลบผมจะไม่ปิดทั้งนั้นถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นไปก็ว่านะ อ่ะ นี่คือเกียรติบัตรที่ผมได้ตอน จบอนุบาลนะนี่โรงเรียนศรีสำราญราชบำรุงแช่มประชาอุทิศนะ นี่ครับโรงเรียนทุ่มแบจังหวัดสมุทรสาครรู้ที่ว่า นี่แสดงว่าชายมันพูดว่า จบการศึกษาประถมวัย ไม่น่าโรงเรียนวิทยาลัยประชาอุทิศนะ และวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 56 ปีนี้เท่าไหร่ 63 64 โอ้ 56 ตกไป3 ปี 8 ปีอ่ะโอ้จี18 ปี อ่ะฮะ อ่ะเอาก่อน นี่ผมก็อันนี้ก็เป็น เกียรติบัตร นักธรรมโทนะ แต่นักธรรมตรีผมหายไปไหนไม่รู้ครูเขาบอกว่าไม่ได้หายไปไหนแต่ผมพลาดนะไม่งั้นไม่ได้ทำโตหรอก <laughs> นี่ ดี นะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยทิว เจนี่ นี่เป็นของแม่ผมนะ นี่เป็นของแม่ผม วันแม่นะแม่ตัวอย่างนะ จะดูชื่อมันล้อก็ล้อไปเลยไม่สนใจแล้ว ตอนนี้ เราจะเก็บไว้ อันนี้ผม เก็บไว้เป็นความลับเลยนะไม่ได้บอกใครแทบไม่ได้บอกใครมีแค่เพื่อนผมรู้เท่านั้นคนนี้อ่ะไปดูกันเลย ถ่ายได้ นี่ รายงานเรือทั่วไปวิเศษสมุทรคุณนะ ปีหนึ่งนะวัน อันนี้คือ นี่เกรดนะผมม.1นะดู นี่ครับ นี่เกรด4เกรด3 3.5 3.5 4 4 4 3.5 4 4 4 4 3 3 4 4 4 3.5 2.5 3พอ เกรดครับ 3.68 นะครับอยู่ที่7ของห้องนะแล้วก็อยู่ที่41ของสายชั้นนะครับติดท็อป100สายชั้นนะครับสายชั้นผมมีประมาณ 300-400 คนนะ ก็อยู่แล้วว่าอยากแอคไม่แอคแล้วนะ เอ๊ะอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของเด็กคนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสอบกลางภาคนะดู เกรดนะ มีคะแนนสูงสุด ผมได้15นะเต็ม เดี๋ยวได้8ได้ห้องเนี่ย เต็ม10 23ภาษาจีนได้น้อยสุดผมเพิ่งเรียนภาษาจีนนะอันนี้ก็อยู่ อันดับที่9ของห้องนะครับก็ยังติด top อยู่ในห้องนะครับยังติด top 10อยู่ อันนี้ก็เป็นของม.2/2 นะอยู่ห้องสอบมาเลยเขาไม่ก็เปลี่ยน นี่นะครับนี่ คะแนนจะมี นี่ไหม จะเป็นคะแนนนะแต่เกรดไปเกรดผมหายไปไหนไม่รู้นะม.2 จะมี2เทอมนะเพราะแบบเทอมหนึ่งมันก็จะมีแบบกลางภาคกับปลายภาคแต่ผมทำแบบกลางปลายภาคหาย หรือไม่ได้ทำแต่ว่าไม่รู้จะเดี๋ยวคอยไปค้นหานะถ้ามีโอกาสผมจะมาทำคลิปต่อนะขอต่อนะ ไม่มีเกรดให้ดูอ่ะแต่ก็มีคะแนนให้ดูอ่ะดูแค่นี้ก็พอใจแล้วนะ ดูดิ ได้5ตามสุดเลยอ่ะศิลปะ <laughs> นี่ ว้าว แต่น้อยศิลปะ ศิลปะอยู่วัดกลาง <laughs> เลย โอเคนะเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าจะมีแบบกิตติบัตรอะไรพวกนี้อีก อย่าลืมแล้วก็จะมีของสะสมที่ผมไม่ใครจะบอกใครนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิป EP หน้าผมจะมา ทำต่อโอเคคลิปอาจจะยาวหน่อยนิดนึงนี่ผมไม่ได้ตัดทิ้งทุกส่วนเลยแบบเห็นเรียวๆเลยเป็น vlog นะ vlog ของจริงไม่ตัดนะครับไม่ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไปเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บน Y-P VLOG นะฮะ ถ้า ลืมแคปชั่นนะผมรู้นะ แต่ว่า ช่างไม่เถอะลืมไปแล้วไม่ทำคลิปนาน แต่จะลงคราวนี้จะลงเป็นแบบ อาทิตย์ไอเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับปกติที่ผมบอกว่าตรงวันอาทิตย์นั้นคือแบบคลิปดองไว้เมื่อก่อนผมเลยจะลงอาทิตย์เดียว วันอาทิตย์พออ๋อผมว่าก็คือเวลาว่างตอนนี้ก็ไม่ทำแม่งไปเลยวะ แล้วบ่นถ่ายคลิปทำไมอีกเนี่ยฮะ ไม่จบสักทีเอาจบเถอะจบเถอะไปไปจบเถอะ